สวัสดีสวัสดี เอฟ ซี ทุกทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องข่อยบอกเจ้าแล้วข่าวด่วนน้อยสิครับวันนี้ก็ ป้าแตนนะครับ ได้เดินทางมาที่อ่า บ้านกกอก เอฟ ซี ครับบ้านกกอกนะครับ เอฟ ซี ป้าแตนได้ทางบ้านกกอกแล้วก็ ตาชานะครับนะได้เอา หมกมาให้นะครับนะหมกปลาแจ่ว ไม่รู้คือหมกอะไรผมก็ไม่รู้ เอฟ ซี ภาษาอีสานคือหมกอะไรใครรู้คอมเมนต์เข้ามาหน่อย หมกปลาแจ่วเป็นยังไง เอฟ ซี นะ ก็เป็นภาพที่ประทับใจ เอฟ ซี ครับนะเป็นภาพที่ประทับใจนะครับนะ กับการที่ได้กินหมกปลาแจ่ว ของตาชาญ นะครับก็เป็นภาพที่ หลายคนก็รอคอยนะ แต่ผมเชื่อว่า ป้าปอบยานะครับได้คอนเทนต์อีกแล้วครับ เอฟ ซี เอฟ ซี นี่สิครับเดี๋ยวเรามาดูกันครับพี่ครับเดี๋ยวเรามาดูกันนะ มาพี่ครับตาชาญ มาครับ
ขาขาวหนูเห็นขาขาว ขาดำ
อาตากินข้าวสวัสดีจ้าสวัสดีจ้า
จ้า
หมกปลาซิวทางหมกปลาซิว
นี่ยังมาปานมันอ่ะ
หมกปลาซิว
โอ้ย ปลามาด้วย มาฝากลูกสาว
แล้วมาพักกับผู้เจ้าตามกันเด้ออันเปล่าเด้อ
ดูสิร้อนๆเลยปลาซิวเข้า
โอ้เป็นโอ้ตัวใหญ่แท้ คือไว้มืออะไร
วันนี้ปีใหม่
มือคือหลายบ่
วันนี้ปีใหม่
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีตาหน่อยลูกสวัสดีคุณตาหน่อยสวัสดีค่ะ
มาเด้อมาเด้อกินข้าวน้ำกันเด้อ
ป้าดาหลานป้าดา
นั่งสวยๆนะคะ
พอดีพอดีเข้ามา ยังไม่ได้กินข้าวเช้าเลย
อ้าว
กินนมกับขนมแล้ว
นี่
มือเจ้าหลายบ่
หลายอยู่นะ
ได้บ่
มือโน่บางแง่บางแง่
แล้วให้มามาทำบุญมันได้ทีก่อน ได้ทีแล้วบ่
วันไหนวันวันมื้อเลิกวางบ่ายยังทำมาไม่ออกอันคันแมนนอนอยู่เออจะว่าง ว่างเศร้าสามสิบโลเลย
อันนั้นนะอันเหนียวบอกเมื่อวานนี่ครับบอกครับบอกโอ้ยอี
ฟักทองเออ
เนี่ยนี่อยู่บ้านมันเป็นแบบนี้
ได้เลยซื้อซื้ออยู่
อะไรเอาอะไร
วันนี้ใส่สีส้มกัน
วัน
นั่นแหละเอามาขายไป
พฤหัสบดีสีแสกมันไป
กินเอาเสื้อกระสอบ
โรงเรียน
อะไร
ซื้อก็คือตาเอาเจ้าเพื่อนเนี่ยเอา สร้างแล้วเจ้าสักหน่อย ไม่เจ้าสักหน่อยบ่เราเอาเนียวเนียวลูกใหญ่ๆลูกเดียวลูกใหญ่ๆ
เอาลูกใหญ่ ลูกกิโล
เลยนะ
มีลูกสิบกิโลเนี่ย
เลยนะ
เห็นไหมครับพี่ครับเป็นภาพที่ประทับใจนะ
ใหญ่นะ
ไม่อยากที่หาใหญ่นะเท่านี้เลยนะ
จริง
ไม่พอคนคนดีนะมีหลายขนาด
นี่สิครับ ก็
ใส่ในนี้เหรอ
เป็นภาพที่ประทับใจนะครับนะที่ตาชาญเอาเรียกอะไรเอาหมกอะไรมาให้ไม่รู้ หมกอะไรมาให้ไม่รู้ ให้ป้าแตนกินนะครับนะหมกอะไรปลาปลาแจ่วปลาแจ่วอะไรนี่นะสิครับนะ อ๋อเอาอีกแล้วครับ ปลาบุหลันได้คอนเทนต์อีกแล้วนะครับนะ เห็นไหมคะ เห็นไหมคะ ตาลำเอียงค่ะ ได้เอา แจ่วนะครับมาให้ลูกสาวคนโตนะคะ ที่ลูกสาวคนต่อไปไม่เคยเอามาให้ค่ะ นะคะ เชื่อฉันไหมคะ นี่นะคะคือ คือความมาตรฐานของครอบครัวนี้นะคะ อยู่ตรงไหนคะ ความมาตรฐานของครอบครัวนี้อยู่ตรงไหนคะ ไม่เข้าใจเลยค่ะ นะคะเราไม่เข้าใจเลย เราก็ไม่รู้ว่าเราจะ นั่นยังไงนะคะก็เห็นไหมคะเห็นถึงความลำเอียงของครอบครัวนี้ไหมคะ ส่วนป้าเถิกมานะคะนางเถิกมาก็จะมีการต้อนรับเป็นอย่างดีจากครอบครัว ครอบครัวหลาโพนะคะคือตาชาญนะคะ นะคะแต่ ลา เชื่อเถอะค่ะนะคะครอบครัวนี้นะคะไม่มีความจริงใจให้กับกันนะคะไม่มีความจริงใจให้กันนะคะ นะคะส่วนเถิกที่มันรับไปก็เพราะว่าเออเขามาให้นะคะเพราะมีคนถ่ายรูปอยู่ถ่ายคลิปอยู่เดี๋ยวกลัวเสียหน้านะคะแต่จริงๆแล้วในใจของเถิกนะคะ ไม่เอาตาชาญนะคะไม่เอาครอบครัวหลาโพนะคะนะใครดูนะ คอยดู ผมมาแทงหวยไม่ถูกหรอกเอาคือนะมันต้องเล่นคลิปนี้ผม ร้อยทั้งร้อยอะนะครับมันเห็นเห็น มันเห็นป้าแตนกับตาชาญเห็นครอบครัวเนี้ยมัน มีความสุขมันมันไม่ได้อิจฉาไงใช่ปะ อิจฉาเชื่อผมดิ ผมบอก เอฟ ซี ว่าคนอย่าง คนอย่างอี อีบานเนี่ยนะครับมัน มันสามารถเอาทุกอย่างเป็นคอนเทนต์ได้หมดเลยนะ มันเก่งนะ นะครับมันเก่ง นี่ครับนี่ก็คือความสุขนะครับของตา นะครับตาแกรักลูกทุกคนแหละ ลูกคิดไปเองว่าพ่อแม่ไม่รัก จริง คนเป็นพ่อเราเคยเป็นเราก็เป็นพ่อแม่คนเราก็ต้องรู้สิ ว่าเรารักลูกทุกคนแหละไม่มีหรอกที่เราจะไปรักลูกลำเอียงไม่มีหรอกครับ นะให้สี่จริงป่ะ นะเพราะฉะนั้นวันนี้ก็เป็นภาพที่อบอุ่นนะครับเป็นภาพที่ประทับใจนะครับนะ เป็นภาพที่อบอุ่นเป็นภาพที่ประทับใจ นะครับ นะ ที่ ป้าได้มากินข้าวกับบ้านย่าอาชิแล้วก็ตาชาญขี่มอเตอร์ไซค์ เอากับข้าวมาให้ลูกนะครับนะ เอากับข้าวมาให้ลูก เดี๋ยวค่อยดูก็มีคนอิจฉาอีกนะครับเชื่อผมดิ เดี๋ยวมีคนก็เป็นเดี๋ยวมีคนก็อิจฉาอีก นะ คนอิจฉาคนอิจฉาตาร้อนอ่ะมีเชื่อผมเลยเอาเถอะนะ เออ คือเห็น เห็นครอบครัว เห็นครอบครัวป้ามีความสุขไม่ได้หรอกครับพวกเนี้ย นะ มันก็จะมีอาการ มันก็จะมีอาการแบบคลุ้มคลั่ง นี่แหละสิผมต้องบอกว่าความสัมพันธ์นะของพ่อของลูกอ่ะมันตัดกันไม่ขาดหรอกจะเป็นลูกคนไหนก็แล้วแต่ นะครับพ่อแม่ ไม่มีทางตัดลูกได้หรอก แต่ลูกอ่ะนะครับมักจะตัดพ่อแม่ นะครับวันนี้ผมพูดเป็นวิทยาทานนะครับหลายๆครอบครัวนะครับไม่ใช่ พูดถึงครอบครัวนี้นะ ผมเห็นมาหลายคนนะครับพ่อแม่ ลูกไล่พ่อแม่จากบ้านก็มี นะครับลูกเนรคุณเนรเทศพ่อแม่จากบ้านก็มีผมเห็นหลายครอบครัวในที่เกิดขึ้นในสังคมไทย นะครับเพราะฉะนั้นก็ที่ผมพูดมาก็คืออยากให้รู้ไว้ว่า พ่อแม่เขาตัดลูกไม่ขาดหรอกครับทุกท่าน ยังไงมันก็คือลูกอ่ะจริงป่ะ เออแต่มันก็จะมีป้าป้าบางคนที่อยู่ข้างส้วมอ่ะ ก็ชอบเอาไปทำเป็นประเด็นคอนเทนต์ นะครับประเด็นคอนเทนต์ นะรอรอรู้เลยวันนี้เอาเถอะนะ ร้อยทั้งร้อยอ่ะนะครับเห็นความสุขไม่ได้นะ ก็จะมีอาการอีกแบบหนึ่งที่ หลายคนคงจะเห็นนะ นะครับ อืม ยิ่งสิ่งที่ทำให้ สิ่งที่ทำให้ แม่ลูกคู่นี้เจ็บใจที่สุดนะเจ็บจี๊ดนะ ก็คือยายกับน้า อ่าน้าแต่ มาหาป้านี่คือสิ่งที่มันจะเจ็บจี๊ดที่สุดเลย นะคือสิ่งที่มันจะเจ็บจี๊ดที่สุดเลย นะครับมันจะเจ็บจี๊ดมากเลยป้าข้างส้วมกับอีลูกข้างส้วมเนี่ย จะมีอาการแบบทุรนทุรายมากนะครับ เอฟ ซี ครับวันนี้ก็นำเสนอ คลิปดีๆครับให้กับ เอฟ ซี ทุกคนได้รับชมกันใครชอบใจก็กดไลค์กดแชร์แม่ๆครับกดไลค์ผมหน่อยนะกดไลค์ผมด้วยเพราะว่า ช่องผมเนี่ยถูกปิดกั้นการมองเห็นอย่างหนักเลย นะครับอย่างหนักเลยก็ฝากแม่ๆทุกคนนะครับกดไลค์ให้ผมด้วยนะครับนะ กดไลค์ให้กันนะครับ เอฟ ซี แล้วก็ เป็นกำลังใจให้กันครับนะ กดไลค์กันเป็นกำลังใจกัน <coughs> ก็เป็นคลิปดีๆครับที่อยากนำเสนอให้กับพี่น้องทุกคนได้สดับรับชมกันนะครับนะ อ่ะโอเคครับประมาณนี้ครับทุกท่านนะครับนะ